ไม่บอกก็คงไม่รู้กับเคล็ดลับหน้าเด็กของคุณพ่อคุณแม่ลูกสี่สำหรับบีมกวีตันจรารักษ์และภรรยาคนสวยอ่อยอติพรจิตธรรม ที่ใส่ใจดูแลตัวเองยังไงให้ไม่เหมือนคนในวัยเลขสี่เพราะตารางชีวิตที่ทั้งคู่ต้องทำงานเกือบจะทุกวัน และยังต้องดูแลลูกแฝดถึงสี่คน แทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ก็เกี่ยวก้อยกันมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว ดร.จิลด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร JIL WINK วิตามินผิวที่ดูแลผิวคุณ พร้อมชูเซล่าออร่าเอ็กสารสกัดเข้มข้นจากข้าวญี่ปุ่น พร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร JIL WINK by ดร.จิลณโรงแรมสยามเคมปินสกี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศและเคล็ดลับความเป๊ะความหล่อความสวยจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
งานเปิดตัวนะครับ เรียกว่าเป็น
ใช่
วิตามินผิวตัวใหม่ของดรจิลนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
จิลวิง
เพราะเราสองคนก็ได้มาเป็นครอบครัวกับดรจิวเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ได้ไปดูเบื้องหลังในการผลิตสารสกัดมาด้วย
ครับผม ใช่แล้ว อืม
อืม
ไปถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะครับผมก็
ใช่ใช่ค่ะ
เรียกว่าไปดูขั้นตอนการผลิตทุกขั้นตอนเลยครับ
ใช่
แล้วก็เรียกว่าเราทดลองด้วยตัวเองด้วยก็เลยทำให้มั่นใจในตัวจิววิงตัวนี้มากๆเลยครับ
อืม
นี่ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการดูแลตัวเองไหมคะคุณต้น
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าอายุก็เริ่มเข้าสู่วัยรุ่นตอนปลาย เราก็ต้องดูแลตัวเองให้เข้มข้น
เฮ้ยแต่แต่เธอยังสวยเหมือนเหมือนตอนแต่งงานเลยที่รัก
ทีนี้ ใช่ไหม <laughs>
<laughs> จริงๆมามาเปิดตัวที่เนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกแบบคิดถึงเรื่องราวในอดีตเหมือนกันครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญกับพวกเราด้วย
อืม ใช่
อ่าห้องเนี้ยที่ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยจริงๆเป็นห้องที่เราเคยใช้แบบจัดงานหมั้น
จัดงานหมั้น
ห้องข้างๆเป็นแบบห้องที่เราแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแม้แต่ห้องที่เราแต่งตัวก็คือห้องแถลงข่าว <laughs>
งาน <laughs> ใช่
ใช่ครับคือเดินเข้ามาที่โรงแรมอ่ะพนักงานก็บอกจำได้ไหมครับอย่างเงี้ย
<laughs>
มามอบดอกไม้ให้อะไรเงี้ยก็เลยดีใจที่ใช้สถานที่นี้เป็นที่เปิดตัวจิววิงดีใจมากๆครับ
อย่างพี่ออยเองนะคะคุณแม่ลูกสี่แล้วต้องดูแลตัวเองอะไรบ้างไหมคะ
ใช่
จริงๆไม่ไม่แทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอ่ออะไรที่แบบมันง่ายมันเร็วแล้วมันได้ผลแล้วมันปลอดภัยอ่ะคือจะดีมาก
ค่ะ
อืม
สำหรับคุณแม่แล้วก็สำหรับสาวๆสมัยนี้ เพราะว่าทุกคนต้องทำงานแข่งกับเวลา แล้วก็นอนน้อยทำงานเยอะใช่ไหมคะ
อืม
ไหนจะเที่ยวอีกอย่างเงี้ยอ่าเราก็ต้องมีวิธีที่จะดูแลตัวเองยังไงให้แบบสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว แล้วทุกอย่างก็เห็นผลอ่าทีนี้ตัวเนี้ยค่ะ
อืม
ก็คือตอบโจทย์ เพราะตอนแรกเนี่ยที่ที่ที่ออยได้รับข้อมูลเป็นเอกสารมานะคะออยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจมากเลยอ่ะมันมีนวัตกรรมที่มันแบบแคปซูลสองชั้นน่ะตอนแรกก็ยังนึกภาพไม่ออก แต่พอได้เห็นตัวตัวผลิตภัณฑ์จริงอะค่ะ คือมันรู้คือแค่ดูผลิตภัณฑ์รู้สึกน่ากินแล้วอะเพราะว่ามันแปลกอะมันแบบดูแปลกตามากแล้วมันก็ดูน่ารักเออมันดูเป็นเทคโนโลยี
มันดูมีเทคโนโลยีใช่
แล้วพอเราได้ไปสัมผัสกับโรงงานผลิตนะคะ แล้วเราก็ได้รู้ว่าสารสกัดกว่าเขาจะได้มาเนี่ย เขาต้องเอาข้าวญี่ปุ่นที่แบบปลูกในพื้นที่ที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น แปดพัน กิโลเพื่อที่เอ้ยแปดหมื่น
แปดหมื่น
กิโล เพื่อที่จะ
น่ารัก
สกัดให้ได้สารเซราออร่าเอ็กซ์เนี่ยแค่หนึ่งกิโลเอง
อ่า
เพื่อที่จะเอามาเป็นแคปใส่ในแคปซูลให้รับประทานกัน ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่มีผลไม่มีอันตรายอะไร ไม่มีผลต่อตับต่อไตอะไรเงี้ย สามารถที่จะทานยาวๆ
อืม
แล้วมันก็เห็นผลจริง เพราะว่ามีการทดลองทดสอบกับคนมาแล้ว มีมีผู้ที่เข้าผ่านการเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ๋อจะเรียกว่าทดลองก็ได้ก็เรียก
มีเออเหมือน เหมือน research อะไรอย่างเงี้ยเออใช่เขาเขาเขามีแบบ
ลองใช้แหละลองใช้ ครับผม
paper ออกมา
อืม
ว่าแบบทานแล้วเห็นผล เออ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจจังเลยอะที่แบบว่าเราจะมีวิตามินดีๆทานไปยาวๆ ไม่ต้องแบบทานแล้วก็ต้องหยุด
อืม
ทานทานลืมลืมทานทานหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยอืม
อันนี้ก็คือตัวเดียวจบเลย
ใช
ใช่เรียกว่าตั่วเดียวจบเลยครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ JIL WINK ด้วยนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเราสองคนทดลองใช้แล้วก็มั่นใจมากๆที่อยากจะมาส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ลองทานกันนะครับผม
ค่ะ
คือดีตั้งแต่สารสกัดเราไปดูมาแล้วบริษัทที่เตรียมสารสกัดมาก็คือแบบเทคโนโลยีทันสมัยมากๆนะครับสารสกัดที่ออกมาก็คือมีความเข้มข้นพิเศษมาก
ใช่
ที่สุดในท้องตลาดอะที่ที่มีนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังเสิร์ฟด้วยนวัตกรรมแบบ
อืม
double capsule ซึ่งทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับเรียกว่าตัวเดียวนี้ครบจบทุกเรื่องผิวเลยครับ
อืม ค่ะ
อืม มั่นใจได้ครับ